Isuzu D-Max X Series
ฝากติดตาม Facebook Fanpage ที่รถมือสองอัมโฮมคาร์สะพานสี่ด้วยนะคะ เพจนี้มีแต่รถดีๆ สวยๆ เข้าทุกวันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับแฟบอัมโฮมคาร์นะคะ วันนี้แฟบมาพร้อมกับนี่เลย Isuzu D-Max X Series สีขาวมุกนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้เดี๋ยววันนี้แฟบจะมารีวิวว่าคันนี้มีออปชั่นอะไร แล้วก็บอดี้รอบคันสภาพเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ คันนี้นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็น กระจังหน้าแบบสีเทาดำนะคะ ตัดกับโลโก้ Isuzu สีแดงแบบนี้นะคะ เป็นสไตล์ของ X Series นะคะ ส่วนไฟนะคะก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่ามีสเกิร์ตแล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้ติดสเกิร์ตให้รอบคันแล้วนะคะ ลูกค้า อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันที่แม็กกันบ้าง แม็กคันนี้นะคะ เป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ เดี๋ยวเรามาดูยางกันบ้างดีกว่า ยางนะคะ ยางเป็นเอ่อเป็นยางปี สองพันสิบแปด นะคะ ก็คือสามารถใช้งานต่อได้อีกยาวเหมือนกัน แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่สบายใจเนี่ย ก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ เพื่อความสบายใจของลูกค้าเอง อ่าเดี๋ยวเราให้ดูซุ้มล้อกันบ้าง ซุ้มล้อนะคะ เบ้าโช้คก็คือสภาพยังเดิมไม่มีการแตกหักใดๆนะคะสามารถใช้งานต่อได้อีกยาวๆเลย ส่วนไฟเลี้ยวนะคะ กระจกเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวปลายกระจกแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ Isuzu D-Max เนี่ยมันดีตรงนี้นะคะ ดูบันไดขึ้น บันไดขึ้นของ X Series คันนี้นะมันจะเป็นสีดำใช่ไหมเอ่อลองลูกค้าลองสังเกตดูว่าเอ่อสี่ประตูหลายๆรุ่นนะคะ ที่เป็นรถกระบะเขาจะเป็นบันไดขึ้นแบบว่าสแตนเลสอะ อย่างถ้าสมมติว่าบางทีเวลาเราขึ้นรถมันอาจมีการลื่นหรือล้มบ้างถ้าเป็นสแตนเลสแต่ว่าคันนี้เนี่ยเขาดีไซน์มาเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะแต่ว่ามันไม่ลื่นแน่นอนอะอ่ะ ส่วนประตูนะคะเบ้าจับจะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม เหมือนคันนี้มันใช้คู่กับกุญแจ keyless ใช่ไหมคือเราถือกุญแจไว้เราไม่จำเป็นต้องกดล็อกล็อกรถอะเรากดปุ่มนี้แค่ครั้งเดียวมันสามารถล็อกรถให้เราอัตโนมัติเลย อ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูฝาประตูกันบ้างดีกว่าอ่า ด้านในฝาประตูคันนี้โดยรวมนะคะก็คือแบบว่าสภาพ ไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยเลยคันนี้นะนี่ที่เปิดก็คือใช้งานได้ปกติไม่มีรอยแตกหัก ปุ่มเปิดปิดกระจกก็คือใช้งานได้ตามปกตินะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ตัว X ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ X Series นั่นเอง เดี๋ยวเราจะให้ดูเค้าโครงประตูกันบ้างดีกว่าอ่าดึงให้ดูกันเลย ขอบยางประตูนะคะ อ่าคันนี้นะ ขอบยางนี่เม็ดอาร์คนะคะก็คือยังอยู่ครบทุกจุดนะคะยังนี่นี่ยังเรียงตัวกันสวยงามครบทุกจุดนะคะก็คือคันนี้มั่นใจได้เลยว่ารถไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ เราเปิดให้ดูกันแบบนี้เลยนะคะลูกค้าสามารถแบบ สบายใจได้เลยอะว่าคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอน อ่า เดี๋ยวเราให้ดูน็อต น็อตประตูกันบ้างดีกว่าอันนี้เป็นน็อตเดิมเลยนะคะน็อตเดิมเลยนะอันนี้ไม่มีรอยงัดแงะใดๆเลยนะคะ นี่ทั้งตัวบน ตัวนี่ด้านในด้วย อ่า ด้านในนะคะก็คือเป็นน็อตเดิมเลยส่วนอันนี้นะคะนี่รอย mark เดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะคะซึ่งรอย mark เนี่ยมันจะเป็น mark มาจากเดิมโรงงานเลยนะคะก็คือว่า เราสบายใจได้เลยว่าไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนเพราะว่าน็อตทุกตัวยังเดิมอยู่นะคะ อ่าเราดูด้านหน้าไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูบานหลังกันบ้าง บานหลังนะคะนี่ ที่เปิดก็คือสามารถใช้งานได้ตามปกติไม่มีแตกหักไม่มีชำรุดเลยนะคะฝาประตูเนาะก็จะเป็นเดิมๆประมาณนี้เลย ส่วนด้านหลังนะอ่าเราให้เช็คกันแบบนี้ไปเลยนะคะลูกค้าแสงอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะวันนี้เหมือนพรึมๆนิดหน่อย อันนี้นะคะเม็ดอาร์คก็คือยังอยู่เหมือนเดิมทุกจุดเลยยังเรียงตัวกันสวยงามเหมือนเดิม ก็คือว่ามั่นใจได้แน่นอนสำหรับใครที่แบบว่าไม่สบายใจที่เล่นรถมือสองแต่คันนี้เรารีวิวกันให้เห็นทุกจุดกันไปเลยนะคะเดี๋ยวเรามาต่อกันฝา ท้ายกระบะกันบ้างดีกว่าท้ายกระบะนะคะก็จะเป็น สัญลักษณ์ X Series แบบนี้นะคะก็คือมันจะเป็นเฉพาะรุ่นนะจะมีเฉพาะรุ่น X Series เท่านั้นมาพร้อมกับสติกเกอร์สีดำคาดแบบนี้นะคะสไตล์ X Series เดี๋ยวเราให้ดูเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูอ่าแม็กไลเนอร์นะคะสภาพโดยรวมก็คือยังคงสภาพดีอยู่อาจจะเลอะบ้างนิดหน่อยนะคะถ้าเราทำความสะอาดก็คือเนียนเลย เพราะว่ารถมือสองเนี่ยปกติถ้าผ่านการใช้งานมาเยอะหรือว่าขนของบรรทุกของหนักแม็กไลเนอร์อาจจะมีการชำรุด หรือว่ามีรอยอะไรเงี้ยแต่คันนี้สภาพโดยรวมถือว่าโอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย อ่ะ มาต่อกันที่ เค้าโครงประตูเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูทุกบานเลยนะคะนี่ อ่า อันนี้เป็นฝาประตูนะคะ โดยรวมก็คือเดิมๆเลยมาพร้อมกับด้ายสีแดงแบบนี้นะคะ ตามสไตล์ X Series เนาะ แล้วก็นี่เหมือนเดิมค่ะ เม็ดอาร์ค เม็ดอาร์ค ให้ดูเม็ดอาร์คกันนะคะ อ่า เม็ดอาร์คก็คือยังเรียงตัวเหมือนเดิมนะคะ มั่นใจได้เลยว่าไม่มีพลิกคว่ำแน่นอน เพราะว่าถ้ามันมีเกิดอุบัติเหตุชนหนักหรือพลิกคว่ำเนี่ย ฝาประตูมันจะต้องถูกเปลี่ยน แต่อันนี้เนี่ยน็อตก็คือ น็อตเดิม น็อตเดิมเหมือนกันนะคะ บานนี้ mark ก็ mark เดิมจากโรงงานนะคะ มั่นใจได้เลยว่าฝั่งนี้ก็ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอน อ่ะมาถึงบานสุดท้ายของรถแล้วนะคะ คันนี้ก็คือ อ่าข้างหน้านะคะ บานสุดท้ายให้ดู ก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือเดิมๆเลยนะคะ อืม สภาพโดยรวม มา บานสุดท้ายแล้วค่ะ ให้ดูเม็ดอาร์ค นี่ ยังอยู่ครบนะคะ เรียงตัวเหมือนเดิมนะคะ นี่ยังเรียงตัวครบทุกจุดนะ สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่แบบว่า ตัดสินใจเล่นรถมือสองนะคะ อย่างแรกเลยก็คือราคาถูกกว่ามือหนึ่งแน่นอน ราคาถูกกว่าเยอะ แล้วก็ได้รถที่สภาพดีอีกต่างหาก เพราะว่าเราให้ดูกันครบทุกจุดเลยว่าคันนี้แบบ เคยชนหนักมีอุบัติเหตุมาหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ครบเลยนะคะ วันนี้ อ่ะ เรามาดูกันที่ ประตูกันครบแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะให้ดูภายในห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ว่าคันนี้เนี่ยห้องเครื่องเขามีสภาพเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องกันบ้างนะคะ คันนี้บอกเลยว่าได้รถเดิมแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูน็อตกันบ้าง นี่ น็อตเดิมนะคะทุกคน นี่เดิมค่ะ ให้ดูน็อตกันบ้าง น็อตนี่คือไม่มีรอยงัดแงะใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะ นี่อันนี้ mark นี่ mark ยังอยู่ mark นี่คือ mark เดิมจากโรงงานนะคะทุกคน คันนี้คือไม่มีชนหนักฝั่งนี้แน่นอน ทุกอย่างคือยังเดิมๆนะคะ นี่ หม้อกรองก็คือ standard เดิมจากโรงงานนะคะ ฝาครอบก็คือเดิมๆ ท่อ ไอ ดี ก็คือยังเป็นเดิมๆอยู่ แต่ว่าลูกค้าบางคนเขาจะแบบว่าอยากเปลี่ยนเป็นท่ออินเตอร์ หรือว่าจะเอาแบบเดิมๆอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ โดยรวมภายในห้องเครื่องคันนี้ก็คือ standard เดิมจากโรงงานทุกอย่างเลยนะคะ อ่า นี่แผ่นเพจ เพจก็คือเพจยังอยู่เหมือนเดิม อันนี้คือสำคัญมาก มัน บ่งบอกได้ถึงว่ารถคันนี้เนี่ยไม่มีการพลิกคว่ำใดๆ หรือว่าตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทุกอย่างยังเดิมหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นน็อตนะคะ อ่า น็อตเดิม เพจเดิม น็อตเดิมนะคะ นี่รูกลม อ่ะให้ดูรูกลม รูกลม นี่คือยังเดิมๆทุกอย่าง สติกเกอร์ ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ ก็คือถ้าแบบนี่ อันนี้ก็คือแบบว่าทุกอย่างเดิมหมดเลย ถ้าเราเรียกกันแบบภาษาบ้านๆก็จะบอกว่าคันนี้เนี่ยคือได้รถสภาพนางฟ้าเลยสำหรับใครที่แบบว่าตัดสินใจเล่นรถมือสองนะคะ ถ้าเราได้รถแบบนี้มาเนี่ยคือมั่นใจได้เลยว่าไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตัดต่อแน่นอน อ่าเราให้ดู body รอบคันแล้วก็ภายในห้องเครื่องกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังเสียงห้องเครื่องคันนี้กันบ้างว่าเครื่องยนต์นิ่งหรือเปล่า อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเสียงเครื่องยนต์นะคะ บอกเลยว่ายังนิ่งกริบอยู่เลยนะสำหรับ X Series คันนี้นะคะ อ่า ภายในห้องเครื่องโดยรวมก็คือ standard เดิมจากโรงงานนะคะ ส่วนเครื่องยนต์นี่ก็คือยังนิ่งอยู่นะคะ เดี๋ยวเราดูภายนอกกันไปแล้ว เราไปดู option ภายในกันเลยดีกว่า ไปค่ะโอ้ยเย็นสบายนะคะ เข้ามากันที่ด้านในของรถกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดู option ของรถอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ option ของรถคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูเลขไมล์กันก่อนว่ามันมีอะไรพิเศษสำหรับ X Series คันนี้ รถปี สองพันสิบแปด นะคะ แต่ว่าเลขไมล์เพียงแค่ อ่า เดี๋ยวเราเลือกให้ดู นี่เลขไมล์ของเขาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า อ่า เลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่น แล้วก็ข้อดีของคันนี้นะคะ มันสามารถบอกเราได้ด้วยนะว่าน้ำมันที่เรามีตอนนี้เนี่ย ขับได้อีกกิโลนะคะ อย่างตอนเนี้ยน้ำมันที่เรามีในถังนะคะ สามารถขับได้อีก ห้าสิบห้า กิโลเมตรนะคะ คือมันมีอะไรพิเศษแบบบางคันมันบอกเราไม่ได้นะ แต่เจ้าคันนี้มันบอกเราได้นะคะ ทุกคน อ่า เรามาต่อกันที่พวงมาลัยกันบ้าง คันนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สีดำมาพร้อมกับด้ายแดงตามสไตล์ X Series แบบนี้นะคะ แล้วก็มันจะมีปุ่มควบคุม เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เสียง ระดับเสียงบวกลบอะไรเงี้ย โทรเข้าโทรออกก็คือว่าพวงมาลัยอันนี้เนี่ยมันสามารถควบคุมระบบรถยนต์คันนี้ได้ทั้งคันเลย นี่เรามาดูกันต่อ อันนี้นะคะมาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะคะ อันนี้มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ ก็คือสามารถควบคุมใช้มือสัมผัสได้เลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพวกแอร์นะคะ แอร์ออโต้นะคันนี้ อันนี้ก็จะเป็นปรับระดับแอร์ปรับอะไรอย่างเงี้ยตามปกติเลยนะคะ ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ แล้วก็ ที่รองแขนก็คือสภาพโอเคนะ ไม่มีรอยชำรุดอะไรเลยนะคะทุกคน คือภายในโดยรวมคันนี้เนี่ยบอกเลยว่าสภาพเดิมมากๆเลย อ่ะไฟติดหรือเปล่า ต้องลอง test ดูก่อนว่ามีอะไรชำรุดไหม อ่า อันนี้เป็นที่ซ่อนเงินเมีย อ่าไม่ใช่ที่เก็บแว่นนะคะทุกคน ยังสามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ อ่า เดี๋ยวเราลอง test ให้ดูกันทุกจุดเลยนะว่ามันมีอะไรชำรุดหรือเปล่านะคะสำหรับรถคันนี้เนาะ หรือไม่ลูกค้าก็ลองมาดูได้ด้วยตัวเองนะคะ คันนี้จอดอยู่ที่สาขาสะพานสี่บ่อวินนะคะ คันนี้นะมันมาพร้อม กับคอนโซลนี่มันจะเป็นแบบนิ่มๆอ่ะไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะ มันจะมาพร้อมกับคอนโซลเนี่ยสีดำนิ่มๆ แล้วก็ stitching กับด้ายสีแดงแบบนี้นะคะทุกคน อ่า นี่แบบนี้เลยประมาณนี้ ที่รองแก้วนะคะ เมื่อกี้เอื้อมไม่ถึง อันนี้จะเป็นที่รองแก้วนะคะ ก็สำหรับผู้โดยสารก็โอเค จะเป็นประมาณนี้ภายในโดยรวม เดี๋ยวเราให้ดูข้างในกันบ้าง อันนี้ book service ก็ยังอยู่นะคะ ลูกค้า book service ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ คันนี้จะมาพร้อมกับเบาะหนัง สีน้ำตาล น้ำตาลแดงนิดๆ จะบอกว่าดำเลยก็ไม่ดำ จะน้ำตาลเลยก็ไม่น้ำตาลนะคะ มันจะมาแบบว่า เหมือนมันจะเป็นเฉพาะรุ่นพิเศษของ X Series อ่ะ จะเป็นแบบว่า เนี่ยเป็นสีแดงลายๆแบบเนี้ย พร้อมกับโลโก้ X Series แบบนี้นะคะ มันจะเป็นเฉพาะรุ่นนะคะ ลูกค้า เนี่ยจะเป็นทั้งคันเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังก็คือจะเป็นเอ่อสไตล์ X Series แบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่า อ่า ด้านหลังนะคะ สภาพก็ยังโอเคเลยทุกส่วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โอ้ยบอกเลยว่าใครได้คันนี้คือเนียนกริบเลยลูกค้า นี่สภาพโดยรวมคือแบบแทบไม่มีตำหนิเลย เดิมทั้งคัน อันนี้ก็จะเป็นที่รองแก้ว อันนี้อะไรเอ่ย ชึบอ่า อันนี้ก็จะเป็นที่รองแขนนะคะ สภาพก็ยังใหม่อยู่ ไม่มีชำรุด ไม่มีเสียหายนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจก็ลองพิจารณา X Series คันนี้ดูนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะออโต้ไว้ใช้งานในครอบครัวนะคะ ก็ลองพิจารณา X Series คันนี้ดูนะคะ เพราะว่ารถแค่แบบ สาม ปีแต่ใช้งานเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเนี่ยถือบอกเลยว่าคุ้มมาก เปิดตัวป้ายแดงคันนี้น่าจะอยู่เป็นล้านนะคะ แต่วันนี้นะคะที่อัมโฮมคาร์ของเราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็พิเศษนะคะ ออกรถวันนี้ใช้เงินศูนย์บาทเท่านั้นนะคะ แล้วพิเศษยิ่งกว่านั้นก็คือว่าวันนี้นะคะอัมโฮมคาร์ของเรามีบริการ สมมติว่าลูกค้าอยากจะขอสินเชื่อนะคะ วันนี้อัมโฮมคาร์ของเรานะคะ มีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ฟรีถึงบ้านเลยนะคะ แล้วก็รถอนุมัติมาเนี่ยเราขับไปส่งลูกค้าถึงบ้านเลย คือค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่ต้องเสียเลยนะคะ ทางร้าน support ทุกอย่าง ออกรถวันนี้ใช้เงินเพียงศูนย์บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ถ้าลูกค้าคนไหนอยากจะขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักมาได้ที่เพจร้านนะคะ ก็คืออัมโฮมคาร์สะพานสี่บ่อวินนะคะ เราจะมีแอดมินคอยตอบให้บริการลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ส่วนลูกค้าคนไหนที่อยากจะเข้ามาดูหรือว่าหาร้านไม่เจอก็สามารถเอ่อเข้าไปที่ map ได้เลย เราปักหมุดให้แล้ว search ว่าอัมโฮมคาร์สาขาสะพานสี่บ่อวินนะคะ มันจะมีแผนที่อยู่ลูกค้าก็มาตาม จี พี เอส ได้เลย ส่วนลูกค้าคนไหนนะคะที่ชอบคลิปแบบนี้ก็สามารถกดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมารอดูว่าแฟบจะเอาคันไหนมารีวิวให้เพื่อนๆดูสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ถ้าใครสนใจรถรุ่นนี้นะคะ สามารถติดต่อที่ Facebook Page ร้านได้เลยนะคะ ที่รถมือสองอัมโฮมคาร์สะพานสี่นะคะ หรือติดต่อทางช่องเพจ ไลน์ แอดนะคะ แอดอัมโฮมคาร์หนึ่งนะคะ หรือถ้าใครอยากจะมาดูรถตัวจริง รถสวยๆที่เต็นท์รถของเรานะคะ สามารถ search ที่ Google Map ได้เลยนะคะว่าอัมโฮมคาร์สาขาสาม มันจะปักหมุดพามาหาที่นี่เลยนะคะถ้าใครนะคะชอบหรือสนใจที่จะออกรถกับเราฝากด้วยนะคะ กด Subscribe ช่อง YouTube ช่องนี้ให้เราด้วยนะคะ